สวัสดีปีใหม่ 2565 กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ปีใหม่ทีไรก็มาชวนกันรักโลกทุกทีปีนี้ก็อีกเช่นเคยมิสดีเขาแจกแก้วน้ำทำจากฟางข้าวสาลีลายตัชตัชยังไงไม่รู้ไปดูเอาเองเห็นแวบๆพนงรจตกมผู้นำจุดจุดจุดใครจะตายกันหมดก็ไม่รู้ไม่ได้มาแต่แก้วแต่มาพร้อมฝาปิดหูหิ้วอย่างดีและถุงใส่ส่วนตัวลายตัชเช่นเดียวกันพกไว้ใช้แทนแก้วพลาสติกแถวเซเว่นไม่ต้องใช้แล้วทิ้งจะได้ลดขยะไงครับแถมยังรักษาอนามัยใช้เป็นแก้วน้ำส่วนตัวไม่ต้องกลัวโควิดแล้วยังมีตั้ง4สีให้เลือกได้ตามใจตัชซื้อครบ900บาทแถมทันที1ใบหรือซื้อครบ400บาทแถมสครับคิดฟรี1ถุงไม่รวมค่าส่งนะจ๊ะเริ่ม10ธันวาคมนี้ไปจนถึง10มกราคม2565หรือจนกว่าของจะหมดโปรดทราบ
วันปีใหม่
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักประชาชนที่เคารพครับนี่คือรู้ทันพิเศษกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับเป็นรู้ทันพิเศษประจำวันที่20ธันวาคม2564ครับท่านผู้ฟังครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและให้กำลังใจรายการรู้ทันได้ง่ายๆด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงนะครับเพียงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่าน มาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับท่านผู้ฟังครับและตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะฮะท่านผู้ฟังครับก็ตามที่ เห็นกันในช่วงเปิดรายการนั่นเองนะฮะท่านผู้ฟังครับก็ตามนั้นนะฮะ เรื่องที่จะต้องออกมาพูดกันในรู้ทันพิเศษวันนี้นะมั้งครับ แหมมันเป็นเรื่องที่ผมเห็นแล้วผมเศร้าใจมากเลย นะครับอเนจอนาถประเทศชาติไทยมากนะมั้งครับถ้าฟังดูภาพนี้ ถ้าฟังเห็นภาพนี้แล้วถ้าฟังจะรู้สึกเหมือนผม นะครับตรงกลางนั่นน่ะที่เป็นพื้นสีขาวนั่นน่ะและมีตัวอักษรภาษาอังกฤษนั่นนะครับจริงๆแล้วต้องเป็นธงชาติไทยนะ ภาพนี้เกิดขึ้นในรอบชิงชนะเลิศประเภทคู่ผสมของการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลกนะฮะ Total Energy BWF World Championship 2021 ที่เมืองอูเอลบาประเทศสเปน เมื่อวันอาทิตย์ที่19ธันวาคมที่ผ่านมาเนี้ย นะฮะ ปรากฏการแข่งขันวันนั้นนะครับในบาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์นะจับคู่กับปอป้อ ซับสิรีนะฮะแต้รัตนชัย ปรากฏว่ารอบชิงชนะเลิศเราสามารถเอาชนะญี่ปุ่นนะฮะ คือยูตะวาตานาเบะนะฮะที่จับคู่กับอาริสะฮิราชิโนะนะฮะ ชนะไป2เกมรวด นะ เรียกว่าชนะขาดนะครับก็สามารถคว้าแชมเปี้ยนโลกนะในประเภทคู่ผสมนี้ได้ ก็เป็นข่าวดีนะ เพราะทีมไทยเราได้แชมป์โลกถูกไหมฮะท่านผู้ชมครับ แล้วทีนี้ครับเนี่ย พอถึงตอนรับเหรียญเนี่ยก็มีการเชิญธงชาติขึ้นอย่างนี้ตามธรรมเนียมนะฮะเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ทีมที่ชนะปรากฏว่าธงชาติของเราออกมาแบบนี้ ตรงกลางนั่นนะฮะเป็นพื้นขาวนะมีอักษรภาษาอังกฤษนะ3ตัวเขียนว่า BAT คือ Badminton Association Thailand ก็เอานะฮะ ธงที่เป็น เครื่องหมายของสมาคมแบดของไทยนั่นแหละฮะ ขึ้นมาแทน ธงไตรรงค์ของชาติเรา ในการแข่งขันที่จะต้องได้รับเกียรติ เนี่ยทั่วโลกอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างใช่ไหมครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม ประเทศไทยโดนแบนนะ ห้ามไม่ให้ใช้ธงชาตินะในการแข่งขันตามคำสั่งของ WADA WADA คือองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโลก ที่มี มาตรการเข้าไปจัดการเรื่องการใช้สารกระตุ้นของนักกีฬาต่างๆนะฮะ ซึ่ง ขณะนี้นะฮะการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki Cup ที่กำลังแข่งอยู่ตอนนี้ ทีมชาติไทยก็ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันคือไม่สามารถจะใช้ธงชาติไทยได้ครับ ต้องใช้โลโก้ช้างศึกตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ และตอนนี้ทุกๆการแข่งขันนะ ในระดับโลกเนี่ยห้ามใช้ธงชาติเราหมดเลย เพราะเราถูกแบนธงชาติ นะครับตั้งแต่วันที่8ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยใช่ไหมครับ จากข่าวของรอยเตอร์นะฮะ เปิดเผยคำแถลงการของเนี่ยฮะ WADA องค์การต่อต้านสารกระตุ้นโลกเนี่ย เขาออกแถลงการบอกว่าประเทศ3ประเทศครับทำผิดกฎขององค์กรเขา คือประเทศไทยอินโดนีเซียและเกาหลีเหนือ ซึ่งก็จะทำให้ทั้ง3ชาติเนี่ยได้รับการลงโทษอย่างร้ายแรงก็ว่าอย่างนี้นะ โทษที่ว่าเนี่ยคือ1ห้ามเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันระดับภูมิภาคระดับทวีปและระดับโลกทุกรายการ2นะฮะคณะกรรมการของทั้ง3ประเทศจะถูกสั่งให้ออกจากตำแหน่งของคณะกรรมการของ WADA เป็นการชั่วคราวอย่างน้อย1ปี หรือจนกว่าจะมีคำสั่งคืนตำแหน่ง นะแล้วที่ปรากฏอยู่ที่เราเห็นเนี่ยนะก็คือข้อ3จะไม่สามารถใช้ธงชาติในนามประเทศลงแข่งขันได้ครับ โดยเฉพาะในรายการที่ WADA หรือคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC เป็นผู้ดูแลจัดการแข่งขัน รวมถึงนะโอลิมปิกเกมพาราลิมปิกเกม นะอย่างไรก็ตาม เขายังอนุญาตให้ประเทศเราเนี่ย นะ ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันได้แต่ไม่ให้ใช้ธงชาติใช่ไหมครับ นะ เกาหลีเหนือกับอินโดนีเซียเนี่ย เห็นจากข่าวเนี่ยเขาบอกว่าทำผิดกฎของ WADA ด้วยการไม่ปฏิบัติตามในเรื่องของความร่วมมือที่กำหนดให้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของภาคปฏิบัติ นะแต่ว่าของไทยเนี่ยท่านครับฟังดูแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยครับ จากข่าวเนี่ยเขาบอกกรณีของประเทศไทยนะครับเกิดจากความล้มเหลวในการดำเนินการตามประมวลกฎหมายต่อต้านการใช้สารต้องห้ามหรือ Anti Doping Code 2021 ของ WADA อธิบายให้ง่ายกว่านั้นก็คืออย่างนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่1มกราคมนะต้นปีเนี้ย จริงๆตั้งนานแล้วนะเรื่องนี้นะ1มกราคมนู้นนะใช่ไหมครับต้นปี64อ่ะ WADA นี่ก็ออกระเบียบธรรมนูญใหม่ออกมาใช่ไหมครับซึ่งมีหลักเกณฑ์บางอย่างเนี่ยมันไปขัด กับการดำเนินงานของไทยอยู่บางส่วน ทีนี้จะปรับการดำเนินงานของไทยได้ก็ต้องปรับกฎหมาย นะครับให้สอดคล้องกับธรรมนูญใหม่ของ WADA ซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสหรือว่ามันมีเป็นเรื่องที่ไปกระทบ ต่อหลักกฎหมายไทยอะไรยังไงเลยไม่ใช่อย่างนั้นเลยท่านครับ เรื่องใหญ่ๆเนี่ยที่ WADA เขาแก้ธรรมนูญของเขาเนี่ยนะฮะ ก็คือธรรมนูญใหม่ของ WADA เนี่ยระบุให้สำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางกีฬาของแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องเป็นอิสระ จากการบริหารของรัฐทีนี้บังเอิญนะท่านครับ ของไทยเนี่ยก็มีหน่วยงานที่ ทำเรื่องนี้อยู่ก็คือ DCAT นะหรือ DCAT สำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางกีฬา นะซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแลป้องกันการใช้สารต้องห้ามของนักกีฬาซึ่งอันนี้ไทยมีหน่วยงานนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าหน่วยงานนี้ใช่ไหมครับ บังเอิญไปดำเนินการอยู่ภายใต้การกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจซึ่งสังกัดกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เนี่ยฮะ หน่วยงาน DCAT ของเราเนี่ยก็กลายเป็นว่า ยังอยู่ ในหน่วยงานของรัฐ นะครับไม่เป็นอิสระดังนั้นก็ไม่เป็นไปตามกฎ ธรรมนูญของ WADA นะ ก็แค่นี้เองนะครับนะถ้าเราแก้กฎหมายปรับตัวนี้ออกไปให้เป็นองค์กรอิสระก็จบ ใช่ไหมครับแต่ไม่ได้ทำ ตั้งแต่มกรามาถึงเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ว่าขัดกับธรรมนูญของ WADA ก็คือ ธรรมนูญของ WADA เนี่ยมีการระบุเรื่องนิยาม การระบุโทษ นะฮะ คือเขาก็ระบุไว้ครับว่าโค้ชเนี่ยคนไหนก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวกับการ โดปยาในประเทศนั้นเนี่ยนะฮะนอกจากจะถูกแบนเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการทำงานอะไรแล้วเนี่ยหลักก็คือว่าจะต้องมีบทลงโทษทางกฎหมายด้วย นะครับซึ่งเป็นธรรมนูญของ WADA ก็ระบุเรื่องนี้เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่ง กฎหมายของไทยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพระราชบัญญัติควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางกีฬาปี 2555 เนี่ยไม่มีบทลงโทษทางกฎหมายตรงนี้ สรุปเนี่ยทั้งสองเรื่องที่ไปขัดแย้งกับธรรมนูญของ WADA เนี่ย แก้ไขง่ายๆนะมันด้วยการแก้กฎหมาย อย่าง เรื่องของการนิยามระบุโทษเนี่ยก็เพิ่มโทษเข้าไป นะครับส่วนที่จะย้าย DCAT สำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางกีฬาออกจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็แก้กฎหมาย นะให้องค์กรนี้เป็นอิสระซะ นะซึ่งกฎหมายที่ต้องแก้เนี่ยก็เนี่ยครับฉบับเดียวกันเท่านั้นแหละครับคือพระราชบัญญัติควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬา ปี 2555 แค่นั้นเองฮะ ก็แก้ให้สอดคล้องกับธรรมนูญใหม่ของ WADA นะครับซึ่งมีเวลามาตั้งแต่มกรา เรื่อยมาจนถึงตุลาคม จนถึงเส้นตายที่ WADA ระบุครับ จนในที่สุดนะอย่างที่เห็นนะวันที่ 8 ตุลาคม WADA ก็แบนไทยใช่ไหมครับ แล้วก็แบนมาจนถึงวันนี้เราถึงได้เห็นภาพนี้ครับท่านครับ ทีนี้เนี่ยมันแปลกใจตรงนี้นะครับว่าข้อหนึ่งเนี่ยทำไมรัฐบาลของนายประยุทธ์ถึงไม่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ จนกระทั่งระเหยมาจนถึงวันนี้จนเกิดภาพนี้ขึ้นมาเนี่ย เรื่องง่ายๆเนี่ยท่านฟังครับ จริงๆถ้าตั้งแต่มกรานะเอาเรื่องนี้เข้าสภาเร่งด่วนเห็นเป็นความสำคัญเนี่ย ป่านนี้พรบแก้ไขกฎหมายต่างๆก็คงจบไปแล้วอ่ะ แต่นี่ไม่ใส่ใจไม่สนใจเลยทำอะไรอยู่ นะฮะ สภาก็เปิดมาตั้งเนี่ยขึ้นสมัยสองแล้ว สอบถามย้อนความไปเนี่ยท่านบังครับปรากฏว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขายื่นเรื่องไปถึงนายประวิตรเรียบร้อยแล้วนะนายประวิตรเนี่ยนะนั่งเป็นประธานกรรมการโอลิมปิกไทยอยู่นะตอนนี้ ก็รับทราบเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว นายวิษณุเครืองามก็ทราบเรื่องนี้ นะแล้วก็บอกว่ากำลังเร่งดำเนินการอยู่แต่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย นะสอบสวนกลับไปเนี่ย27 ตุลาคมเนี่ยที่ผ่านมาขณะนี้ท่านครับคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ย เขาพิจารณาร่างกฎหมายตรงนี้ครบทั้งฉบับแล้วนะเสร็จแล้วนะตอนนี้ ว่าไปแล้วเนี่ยเขาแบนเราเมื่อต้นตุลาถูกไหม27 ตุลาเนี่ยกรรมการกฤษฎีการ่างกฎหมายตัวนี้เสร็จแล้ว ทีนี้ถ้าจะให้เร็วเนี่ยนะถ้ารัฐบาลนายประยุทธ์เนี่ยไม่เฮงซวยแบบนี้นะ ออกเป็นพรกก็ได้ถูกไหมฮะ ออกเป็นพรกปุ๊บเนี่ยมันประกาศใช้ได้เลยครับ27 ตุลากฎหมายร่างเสร็จแล้วคุณก็เอาเข้าครม.ผมให้เวลาสัก 2-3 อาทิตย์อ่ะ นะป่านี้เนี่ยก็ประกาศเป็นพรกไปแล้ว และถ้าประกาศเป็นพรกไปแล้วกฎหมายได้รับการแก้ไขแล้วเนี่ยผมถามครับว่าวันนี้เราจะเห็นภาพอัปยศแบบนี้เกิดขึ้นบนเวทีโลกไหม สืบค้นข่าวย้อนกลับไปอีก ปรากฏไม่ใช่ไม่รู้เรื่อง รู้ นะฮะ คนที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือนายพิพัฒน์รัชกิจประการ นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ยังออกมาให้สัมภาษณ์หยกๆเนี่ยเมื่อ 26 พฤศจิกายนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยครับบอกว่า กำลังจะเสนอร่างกฎหมายนี้ เข้าสู่ครม.เพื่อจะออกเป็นพรก.นะ แต่ว่านะฮะบอกว่ากว่าจะออกเป็นพรก.ได้นะก็คงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ผมก็งงนะว่านายพิพัฒน์นี่รู้ไหมว่าขณะนี้เนี่ย นะกำลังจะมีการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลก นะแล้วของไทยเนี่ยถ้าเกิดได้รับการชัยชนะเนี่ยนะได้รับชัยชนะเป็นแชมป์โลกเนี่ยมันจะเกิดภาพแบบนี้ขึ้นนายพิพัฒน์รู้ไหม รู้ไหมว่าทีมฟุตบอลไทยกำลังแข่งขันซูซูกิคัพกันอยู่เนี่ย แล้วไม่มีธงชาติไทยใช้เนี่ยนายพิพัฒน์รู้ไหม แต่พูดเหมือนกับว่าเรื่องนี้ไม่เร่งไม่ด่วน นะเกียรติภูมิของชาติเนี่ยไม่เร่งไม่ด่วน ไม่มีความเดือดร้อนอะไรเลยบอกว่าพรก.จะออกนู่นกุมภาทำไมต้องกุมภานะมั้งครับเพราะกุมภาพันธ์เนี่ย โอลิมปิกฤดูหนาวเขาจะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ ทีนี้เอาละครับโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ส่งอะไรมากมายแล้วครับแต่ยังไงเนี่ยธงชาติเราต้องปรากฏ นะนายพิพัฒน์เนี่ยก็คือว่าดึงสูงสุดเลย เอาเกมใหญ่เลยเกมเล็กๆนี่ไม่สนใจเอาเกมใหญ่เพราะว่าวันนั้นถ้าโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ยธงชาติไทยเป็นสีขาวอย่างนี้นะโอ้โหครับ แล้วหลังจากนั้นตามมาด้วยซีเกม จัดเวียดนามพฤษภา แล้วก็เอเชียนเกมกันยา คือถ้าธงชาติไทยเป็นสีขาวในสนามใหญ่ขนาดนี้นะในเวทีระดับเรียกว่าโอลิมปิกเนี่ย โอ้โหไม่รู้จะว่ายังไงละท่านฟังครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นตายก็คือกุมภาแล้วคุณเห็นไหมเขาก็ดึงเนี่ยพรก.เขาบอกจะไปออกเดือนกุมภาเนี่ยทำไมมันต้องดึงขนาดนั้น พิพัฒน์ ต้องไปถามนายประยุ้ยแล้วครับท่านฟังครับ ใช่ไหม ผมว่าผมพูดถึงบรรทัดนี้ถ้ามันคงเดาออกครับว่าพรก.เนี่ยทำไมมันออกยากออกเย็นจังในช่วงเวลานี้ ถ้าไม่ใช่เรื่องของความมีเสถียรภาพของรัฐบาลนายประยุ้ย นะซึ่งเมื่อวันซืนเนี่ยรู้ทันเพิ่งเอาเรื่องสภาล่มเนี่ยมาเล่าให้ฟังอยู่หยกๆนะนายประยุทธ์ก็ยังออกมาแถไถแถกเหงือกนะว่ารัฐบาลมีเสถียรภาพอันที่สภาล่มไม่เกี่ยวกับ เสถียรภาพรัฐบาลแต่เกี่ยวกับฝ่ายค้านแกล้ง ยังหน้าด้านหน้าทนอยู่แบบนั้น ทั้งที่เรื่องนี้เราเห็นชัดเลยว่า สิ่งที่นายประยุทธ์กลัวที่สุดวันนี้นะมันคือการเอาพรกเข้าสภาไม่ว่าพรกฉบับไหน เพราะพรกนี่เป็นกฎหมายพิเศษนะครับซึ่งเขาเปิดโอกาสให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถออกกฎหมายได้ ในกรณีฉุกเฉินเพื่อใช้แก้ปัญหาในบ้านในเมืองไอ้เรื่องธงเนี่ยก็เป็นกรณีฉุกเฉิน จริงๆก็สามารถออกได้ นะครับแต่ปัญหาคือออกแล้วเนี่ยต้องรีบเอาพรกนั้นมาเข้าสภา และจะต้องเป็นความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรี ซึ่งถ้าสภาไม่เห็นด้วย หรือพูดง่ายๆตรงๆเลยว่าธรรมนัสเนี่ยถ้ามันแกล้งมึงขึ้นมาเนี่ยนะ มันไม่ยกมือให้ขึ้นมาเนี่ยนะ เกิดพรกตัวนี้ไม่ผ่านสภาสุดท้ายแล้วผลความรับผิดชอบมันต้องกลับไปหานายประยุทธ์ นั่นก็คือต้องลาออกหรือไม่ก็ยุบสภา สิ่งนี้ คือสิ่งที่นายประยุทธ์กลัวที่สุด กลัวที่สุดที่จะเอาพรกเข้าสภาในช่วงเวลานี้แล้วปากยังมีหน้ามาบอกว่าเนี่ยรัฐบาลมีเสถียรภาพ ถ้ามีเสถียรภาพแล้วกลัวอะไร ไม่ใช่แค่พรกตัวนี้เท่านั้น ตอนนี้พรกทุกอย่างนะติดหมดเลยท่านผู้ชมครับแม้แต่พรกเงินกู้ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลนายประยุทธ์ต้องกู้แล้ว นะเพราะเงินกู้อันเก่าเหลืออยู่ประมาณ 200,000 ล้านแล้วไม่ถึงแล้วมั้งตอนนี้ มันไม่พอแล้วท่านผู้ชมครับขณะนี้เงินกยศก็ค้างตึง เพราะไม่มีเงินจะให้เขาต้องกู้เพิ่ม แต่ทุกวันนี้พรกเงินกู้ก็ค้างตึงอยู่แบบนี้ สรุปง่ายๆว่าพรกเนี่ย ตอนนี้ค้างหมดรวมทั้งพรกตัวนี้ด้วยแล้วถูกดึงมาเนี่ยจนถึงวันนี้จนกระทั่งเห็นภาพธงชาติไทยสีขาวอย่างนั้น นะขายหน้าไปทั่วโลกทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรท่านครับ หรือนะนัยยะหนึ่งท่านครับ ตรงนี้นะคือหวงเก้าอี้ตัวเอง มากกว่าเกียรติภูมิของชาติ ใช่ไม่ใช่ คือชาติจะเป็นยังไงช่างมันแล้ววันนี้กูขอนั่งเก้าอี้ตัวนี้ยาวๆที่สุด นะออกพรกสุดท้ายก็คือจำเป็นสุดคือกุมภาก็ต้องไปเข้าตรงนั้น ยื้อไปให้สุด นะครับยื้อไปให้สุด ขอกูนั่งยาวอีกสักวันอีกชั่วโมงก็เอาทั้งนั้นนะครับส่วนประเทศชาติเกียรติภูมิจะเป็นยังไง นายประยุทธ์ไม่สน นะครับเห็นแก่ตัวอย่างที่สุดผมบอกให้ผู้ชายคนนี้น่าเกลียดมาก นะครับท่านฟัง นะครับผมก็เอามาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ สุดท้ายที่เราเห็นธงชาติเป็นสีขาวแบบนี้ อับอายไปทั่วโลกแบบนี้เนี่ย <laughs> สรุปคือไม่กล้าเอาพรก.เข้าสภา นะครับ เลือกความอัปยศของชาติ นะชดเชย ความ กระเฮี้ยนกระหือรือ ความโลภอยากจะนั่งอยู่บนเก้าอี้นายกยาวๆเท่านั้นเอง นะครับใช่ไม่ใช่ นะอ่ะ ก็มาเล่าให้ท่านฟังแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ มาจะแนะนำให้รู้จักสบู่ถ่านน้ำผึ้งของมิสเตอร์ดี ไม่ใช่ถ่านหุงข้าวอันนี้เป็นถ่านไม้ไผ่มีกระบวนการผลิตและคุณสมบัติที่ดีกว่าถ่านทั่วไปทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะถ่านไม้ไผ่สามารถปล่อยประจุลบและรังสีอินฟราเรดยาวออกมามีผลทำให้ออกซิเจนในร่างกายเพิ่มขึ้นระบบไหลเวียนโลหิตก็ดีขึ้นเมื่อเลือดไหลเวียนดีขึ้นนั่นผิวพรรณมันก็เปล่งปลั่งไงครับคุณ นอกจากนี้เด่นสุดคือคุณสมบัติของถ่านไม้ไผ่ที่ดูดซับสิ่งสกปรกดูดซับไปถึงเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วให้หลุดออกมาจากรูขุมขนลดการเกิดสิวได้เป็นอย่างดีคนขี่มอเตอร์ไซค์ทำงานเอาหน้าฝ่าแดดฝ่าฝุ่นวัยรุ่นฮอร์โมนคลั่งใบหน้ามีปัญหาสิวอักเสบเชิญครับสบู่ถ่านไม้ไผ่ได้ผลดีจริงๆนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของน้ำผึ้งมะขามน้ำมันส้มช่วยบำรุงผิวให้สดชื่นและแจ่มใสและแน่นอนครับสบู่มิสเตอร์ดีทุกก้อนมี shea butter ช่วยผิวชุ่มชื้นไม่แห้งสัมผัสผิวนุ่มได้ตั้งแต่ก้อนแรกที่ใช้สบู่มิสเตอร์ดีเน้นใช้น้ำมันจากธรรมชาติด้วยกระบวนการผลิตแบบเย็นเพื่อคงคุณค่าของส่วนผสมธรรมชาติให้มากที่สุดทุกก้อนปราศจากสารเพิ่มฟองสารฟอกขาวสารสเตียรอยด์รักสุขภาพรักธรรมชาติต้องรักมิสเตอร์ดีครับ ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับสำหรับครีมนวดผมที่เป็นธรรมชาติใช้แล้วสามารถตอบโจทย์ปัญหาของเส้นผมและหนังศีรษะของท่านได้อย่างน่าพอใจขนาดนี้ เพราะครีมนวดผมธรรมชาติของมิสเตอร์ดีนั้นประกอบด้วยส่วนประกอบสำคัญครบถ้วนอาทิเช่นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันมะกอกว่านหางจระเข้ silk protein เคราติน natural amino acid และ shea butter ส่วนผสมเหล่านี้แหละครับที่จะช่วยให้เส้นผมของท่านแข็งแรงเป็นเงางามแล้วก็มีน้ำหนักบำรุงผมเสียให้ฟื้นตัวกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ผมร่วงนะครับก็จะช่วยให้ผมร่วงนั้นมีอาการหลุดร่วงน้อยลงคุณภาพยังมาพร้อมกับความปลอดภัยไม่ใช้น้ำมันสังเคราะห์ pH อยู่ระหว่าง 5-6 ไม่เป็นอันตรายต่อหนังศีรษะอันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดรังแคที่สำคัญเราไม่ใช้สารพาราเบนที่เครื่องสำอางอื่นๆนิยมใช้ยิ่งจะใช้คู่กับแชมพูยิ่งจะได้ผลยิ่งขึ้นมี2สี2กลิ่นใช้คู่กับแชมพูมิสดีที่ท่านชื่นชอบกระปุกดำ Original Coco ใช้คู่กับแชมพูมิสดีขวดขาวกระปุกขาว Coconut Jasmine ใช้คู่กับแชมพูมิสดีขวดเขียวอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ธรรมชาติคุณภาพสูงที่มิสเตอร์ดีภูมิใจ
เป็นครั้งแรกที่สุดยอดของการบำรุงฟื้นฟูเส้นผมจากทั้งสองทวีปมาพบกัน We have มะพร้าว ต้องบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยคือน้ำมันมหัศจรรย์ของไทยนะ ที่มีคุณสมบัติมากมาย สามารถเนรมิตความงามให้กับผู้หญิงได้ตั้งแต่ปลายเท้าจรดเส้นผมเลยทีเดียว We have a shea butter Shea butter ก็เป็นผลผลิตจาก เมล็ด shea nut จากต้นคาริเต้ซึ่งเติบโตอยู่ในแอฟริกาใต้เท่านั้นนะครับ คุณสมบัติก็เป็นที่ยอมรับจากคนทั่วโลกเลยว่ามีคุณสมบัติในการบำรุงดูแล ฟื้นฟูโปรตีนไม่ว่าจะเป็นเส้นผมหรือผิวหนัง We have มะพร้าว We have a shea butter นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของน้ำมันมะกอกและน้ำผึ้งผสมอยู่ในขวดเดียวกันด้วย ทั้งหมดจะช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะลดอาการคันช่วยกระตุ้นการเกิดเซลล์ผมใหม่ ทำให้ผมแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่าย หลังสระผมจะนุ่มสลวยเป็นเงางามมีน้ำหนัก ที่สำคัญคือไม่มีอาการแพ้เพราะเป็นธรรมชาติ We have มะพร้าว We have a shea butter อ่ะ แชมพูน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบวก shea butter ของมิสเตอร์ดี ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong 2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่ม จะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับ หรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ